ของ สีอะไรพวกเรา แสดงว่ายังไม่หลับนะ จำสีเทาได้นะคะสีเทาแล้วก็ร่วมกับสีเขียวหรือสีเหลืองแล้วก็สีเขียวมาช่วยนะ สี สามสีมาช่วยนะคะเราอยู่กัน15คนตามโจทย์เลยนะคะ15คนนะคะ เราได้เริ่มจากการวางแผนนะคะ น่ารักมากนะคะทุกคนนะคะช่วยกันเราวางแผนเรารับกันคนละ3ชิ้นก่อนมันจะเหลืออยู่3ชิ้นนะคะ3ชิ้นแล้วเราก็หมุนต่อไปเรื่อยๆจาก3ชิ้นของแต่ละคนคนไหนไม่ได้ก็ปล่อยให้เพื่อนนะคะเราก็หมุนจน แป๊บเดียวนะคะเรายอมรับว่าเราใช้เวลาน้อยมากนะคะที่ต่อติดเร็ว ต่อจากสีแดงเมื่อกี้สีแดงก็ที่1นะคะสี อาจารย์อยากขี้จ้อนะเพราะว่าสีเตาที่2นะอาจารย์นะนะคะ ขอบคุณมากค่ะเชษฐานนะคะ ลูกของพ่อเชษนะคะจากตรังค่ะสวัสดีค่ะ